ต่อไปเป็นข้อ สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ ก๊าซผสมระหว่างคาร์บอนมอนอกไซด์กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาตร สิบ ลิตร แพร่ผ่านผนังกั้นโดยใช้เวลา สอง นาที ซึ่งใช้เวลาเท่ากับที่ก๊าซฮีเลียม ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ลิตร แพร่ผ่านผนังกั้นที่อุณหภูมิและความดันเดียวกัน โจทย์อยากรู้ร้อยละร้อยละร้อยละโดยปริมาตรของก๊าซแต่ละชนิดในก๊าซผสม ค่อยว่ากันไอสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราดูว่าเราจะเริ่มต้นยังไง อันนี้ดูจากโจทย์มันคือเรื่องการแพร่นะการแพร่ แล้วบอกก๊าซฮีเลียมมาให้หนึ่งก๊าซอ่าเพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็คือต้องใช้เป็นอะไรคะ อัตราการแพร่เอาใครขึ้นก่อนเนี่ยครูเอาฮีเลียมขึ้นก่อนของก๊าซฮีเลียมส่วนอัตราการแพร่ของก๊าซผสมเท่ากับ square root มวลโมเลกุลของก๊าซผสมหารด้วยมวลโมเลกุลของฮีเลียม อัตราการแพร่ของฮีเลียมหายังไงก็คือ ระยะทางที่แพร่นี่หารด้วยเวลาที่ใช้ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด อ่ะครูแทนตรงนี้นะหารสอง ส่วนอัตราการแพร่ของก๊าซผสมก๊าซผสมใช้เวลาเท่าไหร่อ่าใช้เท่าไหร่สิบลิตรในเวลาสองนาทีอ่ะก็จะเป็น สิบส่วนสองเท่ากับ square root มวลโมเลกุลของก๊าซผสมส่วนมวลโมเลกุลของฮีเลียมคือสี่อ่ะจากนั้นทำอะไรต่อ ก็ มานี่เลยค่ะ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดส่วนสองเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนี่ เท่ากับ square root มวลโมเลกุลของก๊าซผสมหารสี่ ตัดตัด ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดหารสิบก็คือ สองจุดเก้าเจ็ด อ่ะครูเอาเอาเอาไม่รีบไม่รีบแล้วก็ square root มวลโมเลกุลของก๊าซผสมส่วนสี่อ่ะตอนนี้เราจะมากำจัดนะฮะ กำจัด square root โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะเป็นอ่า ยี่สิบเก้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สองจุด เก้าเจ็ด คูณ สองจุดเก้าเจ็ด เท่ากับ แปดจุด แปดสอง เท่ากับ มวลโมเลกุลของก๊าซผสมส่วนสี่เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของก๊าซผสมเท่ากับ แปดจุดแปดสอง แปดจุดแปดสอง คูณ คูณอะไรคะ คูณสี่ เท่ากับ สามสิบห้าจุด สองแปด อ่ะ พอเราได้อันนี้ละ ได้แล้วว่ามวลโมเลกุลของก๊าซผสมเท่ากับ สามสิบห้าจุดสองแปด จากมวลโมเลกุลของก๊าซผสม สามสิบห้าจุดสองแปด ทำให้เราได้ข้อมูลอีกอันหนึ่งว่า ก๊าซผสมก๊าซผสม เอ่อ หนึ่งโมลนะ มีมวล เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบห้าจุดสองแปด กรัม มวลหนึ่งโมล เก็บเอาไว้ มันจะต้องได้ใช้แน่นอน อ่ะ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของเรา โจทย์อยากรู้ร้อยละโดยปริมาตรของก๊าซแต่ละชนิด ร้อยละโดยปริมาตร หมายความว่าไง หมายความว่า ก๊าซผสม หนึ่งร้อย ก๊าซผสม ก๊าซผสม หนึ่งร้อย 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 ลิตร อ่า ปริมาตร มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่กี่ลิตร โจทย์ถาม อ่ะ ครูก็สมมุติเป็น x ลิตร โอเคไหม แล้วก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์ ร้อยลิตร มีคาร์บอนไดออกไซด์ x ลิตร เพราะฉะนั้นมีคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่เท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งร้อย ลบ x ลิตร เราจะมีตัวแปรแค่ตัวเดียวพอ โอเคไหมคะ อันนี้ ก๊าซเท่านั้นที่ทำได้ สามารถเปลี่ยนหน่วยลิตร ให้เป็นโมล ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นโมล เพราะตอนนี้ เรามี เรามีข้อมูลว่าก๊าซผสมหนึ่งว้าย เป็นอะไร อืม ก๊าซผสมหนึ่งโมล มีมวลเท่ากับเท่านี้กรัม เราจะเอาอันนี้มาใช้ อ่ะ ไปดูใช้ยังไง ไปต่อนะคะ ก๊าซผสมหนึ่งร้อยโมล เปลี่ยนหน่วยลิตรเป็นโมลเลย ก๊าซมันเปลี่ยนได้เลยนะคะ เปลี่ยนปริมาตรเป็นโมล มีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เท่ากับ x โมล อ่า มีคาร์บอนมอนอกไซด์อยู่หนึ่งร้อยลบ x โมล อืม ยังไงตอนนี้ ให้มันเป็นหนึ่งโมลอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าก๊าซผสมหนึ่งโมลอ่ะ ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ x ส่วนร้อยเห็นไหมอ่ะ มาไง x ส่วนร้อย x ส่วนร้อยแล้วก็คูณด้วยหนึ่งอ่ะ คูณหนึ่ง เป็น โมลอ่า แล้วก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์เท่าไหร่ หนึ่งร้อยลบ x ส่วนร้อยอ่า ส่วนร้อย คูณด้วยหนึ่งเนี่ยคูณด้วยหนึ่งโมลก็เป็นโมลอันนี้ โอเคไหม อ่า ตอนนี้ ก๊าซก๊าซผสมหนึ่งโมล เรารู้แล้วว่ามีมวลเท่ากับเท่านี้กรัม ถูกไหม ครูจะเปลี่ยนเป็นกรัม อ่า เพราะฉะนั้นก๊าซผสมหนึ่งโมลเท่ากับ สามสิบห้าจุดสองแปด กรัม มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ครูกำลังจะเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ x ส่วนร้อยโมลเป็นกรัม คือตอนนี้ เรากำลังครูกำลังจะพยายามแก้ x ให้ได้ เพราะถ้าเรารู้ x มันก็คือคำตอบเลยนะคะอ่ะคาร์บอนไดออกไซด์ x ส่วนร้อยโมลทำเป็นกรัมทำไง ก็สูตรโมล เท่ากับมวลส่วนมวลโมเลกุล อยากรู้กรัมคืออยากรู้ m เล็กก็เอาโมลไปคูณกับ m ใหญ่ ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโมลคือเท่ากับเท่านี้โมล คูณกับ m ใหญ่คือมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์คือ สี่สิบสี่ งั้นก็เปลี่ยนจากโมลก็เป็นกรัม เปลี่ยนหน่วยได้เลยอ่ะมีคาร์บอนมอนอกไซด์เท่ากับโมล หนึ่งร้อยลบ x ส่วนร้อยคูณกับมวลโมเลกุลของคาร์บอนมอนอกไซด์คือ สิบสอง บวก สิบหก ได้ ยี่สิบแปด เปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมได้เลยอ่ะตอนนี้ขอลบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก๊าซผสม ก๊าซผสม สามสิบห้าจุดสองแปด กรัมเนี่ย มันเกิดจากมวลของคา เดี๋ยวนะ มันเกิดจากมวลของคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหม บวกกับมวลของคาร์บอนมอนอกไซด์รวมกันได้ สามสิบห้าจุดแปด กรัม อ่ะ เพราะฉะนั้นเอาอันนี้มาบวกกันนะ ก็จะ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้คูณไป สี่สิบสี่ คูณ x ได้ สี่สิบสี่ x ส่วนร้อย กรัมนะ บวก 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 เอานี้นะ คูณเข้าไป คูณเข้าไป เนี่ย อ่า ก็คือ สองแปดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลบ สองแปด x หนึ่งร้อย เป็นของทุกคนในวงเล็บ นี่ก็ส่วนหนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อย นี่ได้แล้ว ดังนั้นครูตัดกรัมอันนี้ออก เอาออก เพราะเรากำลังจะแก้ x นี่ เราได้เป็นสมการนี้ ไปไงต่อ ก็ อ่ะ ครูมานี่ต่อ อันนี้ สี่สิบสี่ หารร้อยก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่ x ถูกไหม บวกตัด ตัด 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 ยี่สิบแปด ลบ อ่ะ ยี่สิบแปด หารร้อยก็คือ ศูนย์จุดสองแปด x เท่ากับ สามสิบห้าจุดสองแปด จัดการเลยค่ะ นี่ไง x อันนี้ก็อันนี้ เอามาทำอะไรกัน ศูนย์จุดสี่สี่ x ลบ ศูนย์จุดสองแปด x เหลือเท่าไหร่นะ จะเป็นไม่พลาด ศูนย์จุดสี่สี่ ลบ ศูนย์จุดสองแปด เท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก x ถูกไหม แล้วก็ย้ายนี้ไป ย้ายไปไหน ย้ายมานี้ใช่ไหม สามสิบห้าจุดสองแปด บวกก็เป็นลบ ลบเท่าไหร่ ยี่สิบแปด อ่ะ สามสิบห้าจุดสองแปด ลบ ยี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ดจุดสองแปด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหก x เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ เจ็ดจุดสองแปด เอา ศูนย์จุดหนึ่งหก ไปทำอะไร ไปหาร หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหก ถูกไหม อ่ะ เท่ากับ หาร ศูนย์จุดหนึ่งหก เท่ากับ สี่สิบห้าจุดห้า x เท่ากับ สี่สิบห้าจุดห้า x คืออะไร x คือร้อยละของคาร์บอนในก๊าซผสม ถูกไหม เพราะก๊าซผสมร้อยลิตร มีเท่านี้เท่ากับ x ลิตร ก็คือร้อยละนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ละ เพราะฉะนั้นร้อยละของคาร์บอนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในก๊าซผสมเท่ากับ สี่สิบห้า หรือคาร์บอนไดออกไซด์ในก๊าซผสมเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาอันไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นร้อยละของคาร์บอนมอนอกไซด์ในก๊าซผสมก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่นี่ หนึ่งร้อยลบ x ก็คือ สี่สิบห้า อ่ะ ลืมจุดแหม อ่ะ สี่สิบห้าจุดห้า ไปลบเองคือเท่าไหร่ หรือคาร์บอนมอนอกไซด์ในก๊าซผสมเท่ากับเท่านี้เปอร์เซ็นต์คือเท่าไหร่ไหนลบหน่อย ร้อยลบ สี่สิบห้าจุดห้า เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดห้า อ้าว เท่ากับ เท่ากับ ห้าสิบสี่จุดห้า หรือมีคาร์บอนมอนอกไซด์ในก๊าซผสมเท่ากับ ห้าสิบสี่จุดห้า เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเอาสองอันนี้มารวมกัน มันก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี โอเคนะคะ มันก็ไม่ยากหรอกเพียงแต่เอ้ย เอาความรู้ตั้งแต่เทอมที่แล้วมาใช้นะคะ จัดการมัน อ่ะ โอเคค่ะ